สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับชบาชาเนลนะคะ ก็วันนี้ชบาจะพามาที่งาน PET EXPO Thailand สองศูนย์สองหนึ่ง นะคะ มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกสี่ นะคะ ที่ ฮหนึ่งศูนย์สาม ไบเทคบางนานะคะ ก็มาวันนี้ก็วันนี้วันที่วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะคะ ก็วันที่สองนะคะ คนเยอะมากนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยมันมีงานไทยเที่ยวไทยร่วมอยู่ด้วยนะคะ เออไม่ใช่ร่วมค่ะอยู่ข้างๆ อันนี้ซื้อซื้อตั๋วแล้วกำลังจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ เดินเข้าไปข้างในกัน ก็ต้องรักษาระยะห่างนิดนึง คนเยอะมาก แต่ว่าใครๆก็อยากมาเนาะ เพราะว่าจะมีของขาย มีของน้องหมาน้องแมวในราคาถูก เดินเข้าไปงานกันเลย นี่เราก็เตรียมตะกร้ามา จะมาซื้อ ซื้ออาหารให้น้องหมาน้องแมวเรา โอ้ไปทางไหนดี ไปทางไหนดี
ไปไปริมสุด
อันนี้ ช็อปเจอไฮ เจอไฮนะคะ อันนี้น้องหมาเราก็กินนะคะ นี่
มีแจกของค่ะ
มีแจกของด้วย
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีน้องหมาเยอะเลย อาหารสดก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ละบูธก็มีของอะไรก็ออกมาโชว์นะคะ น้องหมามาเที่ยวด้วย น้องๆทักทายกัน <laughs> น้องๆกำลังทักทายกัน อันนี้ก็จะเป็น accessory ของน้องหมานะคะ โอ้โห อันนี้ก็คือ อันนี้อะไรคะ อันนี้มีหมวก อันนี้คือกิ๊บเหรอคะ
เป็นของเล่นน้องหมาน้องแมวครับ จะมีเสียง
อ๋อ อ๋อ จะมีเสียง
ใช่ครับ ผ้าทำจาก cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ
สีทำมาโดยเฉพาะสำหรับของน้องน้องหมาน้องแมวครับ
อืม
แล้วก็จะมีด้านนู้นเป็นขนมหมาเลียกับแมวเลียครับ
อันกี่ อืม
ผลิตภัณฑ์ทำจากธรรมชาติไม่มีเกลือและน้ำตาลครับ
ไม่มีเกลือและน้ำตาล อ๋อ ไม่ จะได้ไม่อ้วนเนาะ ไม่มีโซเดียม
แล้วก็มีกระดูกที่ทำจากไม้มะม่วงครับ
กระดูก
จะไม่มีเสี้ยนครับ แล้วก็น้องหมาสามารถรับประทานเข้าไปได้ครับ
ตรงนี้จะเป็นเชือกจากใยกัญชงค่ะ
อ๋อ
น้องสามารถย่อยได้ค่ะ
อ๋อ ทานเข้าไปแกะเอ่อกัดแล้วก็ทานเข้าไปได้เลย แล้วก็สามารถย่อยได้เลย
ใช่ค่ะ จะมีหลายไส้ค่ะ
ไม่เป็นไม่เป็นอันตรายกับน้อง
ตอนนี้จะมีโปรโมชั่นอยู่ค่ะ จะลดราคาอยู่
อืม มีโปรโมชั่นเยอะแยะเลยนะคะ
จะมีตั้งแต่เอส เอส จนถึง Double L เลยค่ะ
โอ้มีทุกไซส์เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมดีจังเลย
ตั้งแต่ชิวาว่าจนแบบ Golden ได้เลยใช่
โอ้ตั้งแต่หมาเล็กยันหมาใหญ่เลยนะเออ
ใช่ ค่ะ
ใครสนใจก็มา มา มาช็อปนี้ได้เลย นะ
Natural Core ค่ะ
Natural Hall นะคะ ค่ะ ไปต่อนะคะ ไปต่อนะคะ นี่ขนมอะไรคะเนี่ย
เป็นบิสกิตสำหรับสุนัขค่ะลูกค้า ให้น้องหมาลองชิมได้นะคะ
อ๋อ เป็นของน้องหมา เป็นของน้องหมาหมาเด็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีอันนี้จะเหมาะสำหรับ
อ๋อทำจากอะไร
เป็นธัญพืชค่ะลูกค้าอันนี้จะเหมาะสำหรับหมาเด็กค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้จะเหมาะสำหรับหมาที่ว่ามีอายุเยอะค่ะลูกค้า
ค่ะ
เพราะจะช่วยบำรุงสายตาแล้วก็บำรุงกระดูกค่ะ
โอ้ อันนี้บำรุงกระดูกด้วยนะ อันนี้หมาแก่ อันนี้หมาเด็ก นี่หมาแก่นะ อืม ใครสนใจก็มาบูธนี้ได้เลยนะ ของเยอะแยะเลย ไปต่อ เนอะใส่ชุดสวยเชียว โอ๊ย น่ารักจัง โอ้ โอ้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  พักพักพัก พักผมด้วย ฮัลโหล โอ้ย ฮัลโหล <laughs> สวยเชียว อันนี้ก็มาบูธของ Smart อะไรนะ Smart Heart นี่เยอะแยะเลย อันนี้ขนมเค้กน้องหมาหรือเปล่า ใช่ไหม อุ๊ย น่ารัก ใส่เสื้อ ใส่เสื้อเชียงใหม่ด้วย โอ้ ใส่เสื้อเชียงใหม่ด้วย เออ ฮัลโหล <chuckles> อันนี้คือขนมน้องหมาเหรอ? โอ้ นี่คือขนมเค้กน้องหมา น้องหมาทานได้ อืม ทานอาหารยาก อืม ถ้าน้องหมาทานอาหารยากก็จะมีพวกนี้นะคะ อืม นี่ก็ขนมน้องหมาทั้งหมดเลย ขนมน้องหมาทั้งหมดเลย ไปต่อ ตรงนี้ก็จะเป็นอะไร ก็จะมีเชือกของน้องหมา เชือกของน้องหมาน้องแมว
แล้วก็กลิ่นมูลน้องบางทีเลี้ยงในคอนโดอพาร์ตเมนต์หรือว่าเลี้ยงแบบระบบปิดเนาะกลิ่นก็จะอบอวลอยู่ในนั้นใช่ไหมคะตรงนี้แหละลดกลิ่นมูลนะคะลูกค้าจ๋า ลองดูได้นะคะโปรโมชั่นซื้อครบสองร้อยห้าสิบบาทแถมฟรีค่ะแมวเลียหนึ่งซองเป็นรสทูน่ารสไข่เชียวมูลค่าหก
อ๋อ น้องแมวน่ารักมากเลย ใช่ ไป ไปบูธเจอไทยอีกนิดหนึ่งได้ปะ?
ได้เลยค่ะลูกค้า พร้อมช่วงนี้นะคะพร้อมนะคะเหลือแค่สิบเจ็ดบาทค่ะเพียงยี่สิบบาทของแถมให้แวะมาดูได้นะคะราคาดีราคาพิเศษค่ะเอาล่ะโอเคเดี๋ยวมาฝั่งบ้านนี้กันดีกว่าสวัสดีลูกค้าที่อยู่ฝั่งบ้านจินนี่นะคะไม่ทุกคนขอสุขภาพของน้องเมียวด้วยจินนี่นะคะตอนนี้ค่ะลูกค้าจ๋าสแกน
โอ้ ง่วงนอนเหรอลูก ง่วงนอนเหรอครับ เออ
คิว อาร์ Code แจกฟรีเลยนะคะสแกน คิว อาร์ Code แจกฟรีค่ะกับผลิตภัณฑ์ของจินนี่นะคะเป็นของแมวเลียนะคะสามรสชาติอร่อยมากลูกค้าทุกคนถ้าเกิดว่าน้องมานะคะที่บูธเนี่ยไม่รอดสักรายเพราะว่าน้องไม่อยากออกจากบูธเลยน้องจะแบบว่าไม่อยากออกนะคะลองขอจินนี่แมวเลียจินนี่
โอ้ ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน่ารักมากเลย
นี่ค่ะวากิวเคยทานแมวเลียจินนี่นะคะลูกค้า
<laughs>
น้องวากิวใช่ไหมคะทานแมวเลียจินนี่เนาะวันนี้ทานหรือยังเอ่ยวันนี้ทานหรือยังคะ
เอ๊ น่ารักมากเลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะทานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะน้องอะไรคะ น้องเจ้าสัวนะคะทานแมวเลียจินนี่เรียบร้อยแล้วอยากขนสวยตาใสจินนี่หุ่นดีแบบนี้นะคะ
เซ็งแล้วอยากกลับบ้านแล้วใช่ไหม
แมวเลียจินนี่ค่ะ
จะเป็นแบรนด์ในใจอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ นอกนั้นก็จะมี
ไม่อะมันไม่มีไม่มีกลิ่นแล้วตอนนี้
เอ้ยขอถ่ายหน่อยขอถ่ายน้องแมวหน่อย
พี่เขาขอ
ฮัลโหล ฮัลโหลอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะชื่ออะไรคะ
เจ้าสัวค่ะ
เจ้าสัวโอ้ยโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะพี่โอ้ยเจ้าสัว ฮัลโหล <chuckles> ค่ะ ในงานก็จะมี อ่าคนรักสุนัขรักแมวนะคะรักน้องหมาน้องแมวพาแมวพาน้องมาโชว์กันเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนก็แบบ เราขอถ่ายนะทุกคนก็ยอมให้ถ่ายนะคะเพราะว่า เราก็รักสัตว์นะคะว่าทุกคนก็รักสัตว์เหมือนกันเราก็อยากให้ทุกคนนะรักน้องน้องหมาน้องแมวของเราเหมือนกันเนาะ อืม อุ้ยสนุกสนานค่ะ วันนี้เรามา งานแล้วก็ช้อปปิ้งได้เต็มคันรถแล้ว <chuckles> เต็มคันรถสิบล้อเราละ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นอนน้องหมาน้องแมวนะคะ เสื้อผ้า accessory เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อย น้องหมาน่ารักน่ารักใส่เสื้อผ้าสวยๆเท่ๆ <chuckles> มาเที่ยวงาน นี่ค่ะเสื้อผ้าโอ้โหตอนนี้กำลังลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีเสื้อกันฝนด้วย มีเสื้อกันฝนด้วยเนี่ยค่ะเสื้อกันฝนนะคะแล้วก็มีเสื้อกันหนาว มีแบบเสื้อยีนก็มีนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ โอ้น่ารัก ไปต่อ ร้านนี้ก็จะมี accessory เยอะมาก มีพวกสร้อยคอ
อ๋อเขาเป็นชุดกันขนร่วง
อ๋อ ชุดกันขนร่วงนี่ไง คนนี้ก็จะเป็นดาราหน้ากล้องมาก โอ้ย คนนี้ก็น่ารัก คนนี้ยังง่วงนอนเหรอ หนูง่วงนอนเหรอคะ โอ้ง่วงง่วง โอ้ย ทำงานหนักมากเลย ทำงานหนักจนง่วงนอน โอ้ ก็จะเป็นเสื้อ ชุดกันขนร่วงของน้องหมาน้องแมวนะคะ เนี่ยลายเยอะแยะเลยค่ะ แล้วแต่เราเลือกนะคะ ชอบลายไหน แต่ไม่รู้น้อง ไม่รู้น้องจะชอบลายที่เราเลือกหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นน้องหมาพันธุ์เล็กน่ารัก แบบฉบับพกพานะคะ น่ารักมากเลย นี่เหมือนกาฟิลมากเลย อุ้ยน่ารัก โอ้ยฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล สมาคมนะน้องหมาน้องแมวนะคะ รวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ อุ้ย อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเอี้ยมน่ารักมากเลย อันนี้เป็นน้องหมาหรือน้องแมวอ่ะ น่าจะเป็นน้องหมา อืม ก็จะเป็นแบบเอี้ยมๆนะคะ น่ารัก ตรงนี้ก็จะเป็น จะมี ได้ เครื่อง เครื่องเป่าขน แล้วก็ จะมีเตียงของน้องนะคะ บูธนี้ บูธนี้น่ารักมากเลย แล้วก็มีเอ่อ ที่ใส่น้องหมาน้องแมว แล้วก็เป็นรถเข็น
โอ้นู่นไงพัดลม
น่ารักมาก แล้วก็มีพัดลมด้วยกันร้อนนะคะ เนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ เพราะว่าเขาไม่ให้เข้านะคะ นี่ก็เราดูข้างนอก เนี่ยค่ะสวยๆงั้นเลย แล้วก็แอบดูของคนอื่น <laughs> อืม มีแบบติดพัดลมด้วยกันน้องร้อนนะคะ เท่าไหร่คะแบบนั้นอะ เท่าไหร่คะอันนั้นอะ เท่าไหร่คะ พันเก้าห้าสิบอะคะ อ๋อ มีพัดลมไหม อันนี้มีพัดลมไหมคะ มีพัดลมด้วย พันเก้าห้าสิบ แบบ แบบ แบบมีพัดลมด้วยกันน้องร้อนนะคะ อันนี้แบบ แบบ แบบเป้นะคะ ก็ถ้าเราไม่เอาแบบเป้ก็จะเป็นแบบล้อเลื่อนอย่างนั้นก็ได้ แบบลากสะดวกดีนะคะ อุ้ยใช้ได้เลย เก๋ๆนะคะ เก๋ๆ เตียงน้องก็น่ารัก เตียงน้องก็น่ารัก มีเตียงไม้ มีบันไดด้วย มีทุกอย่างให้เลือกสรร นี่ก็จะเป็นรถของน้องๆนะคะ รถหมา น้องหมา น้องแมว เราไม่ต้องอุ้มให้เขา ให้เขาแบบเขาเหนื่อย เราก็เหนื่อยนะคะ นี่ นี่ น้องๆเขาทักกัน น้องๆเขาทักกันโอ้ยเราก็มีความสุขน้องหมาก็มีความสุข ตรงนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นที่กั้นแบบว่าเออไม่ให้น้องหนีไปไหนนะคะก็จะเป็นที่กั้นของน้องหมานะคะน้องแมวคงกั้นไม่อยู่เพราะน้องแมวเขาชอบกระโดดอืม โอ้มีทุกอย่างนะคะ โอ้ยขอขอดูน้องแมวหน่อยโอ้ย โอ้ยน่ารักมากเลย โอ้ น่ารักสุดๆอ่ะ โอ้ โอ้ยน่ารักสุดๆอ่ะโอ้โห โอเคโอเค มาถ่ายน้องหน่อยโอ้ น่ารักจังเลย น้องแมวน่ารักมากเลย ก็ไม่ยอมหันมา โอเคโอเค ร้านนี้คนเยอะมาก ชุดชุดร้านนี้สวยจริง ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ราคาที่จะแบบว่าราคาราคาย่อมเยานะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นร้อยร้อยสี่สิบสองร้อยนะคะ ตรงนี้เลยสองร้อยห้าสิบนะคะ มีเยอะแยะเลย โอ้ขอโทษ ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า น้องหมาน้องแมวเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นราคาย่อมเยานะคะอันนี้ก็ตัวสองตัวร้อยนะคะตัวละห้าสิบเก้าบาทนะคะก็จะเป็นเสื้อผ้าแบบเล็กๆแบบน้องหมาน้องแมว เนี่ยค่ะน่ารักมาก เอ๊ะเดี๋ยว เราจะเลือกไปสักสองตัวดีไหม คนก็จะหนาแน่นมากนะคะ คนก็จะเยอะๆหน่อย โอเค ไปต่อ ก็ส่วนมากก็จะเป็นอาหารนะคะจะจะเป็นอาหารสุนัขนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เป้น้องแมว ขอเข้าไปดูหน่อย เป็นเป้น้องแมวนะคะก็จะมีตรงนี้จะมีช่องอากาศให้น้องแมวหายใจนะคะจะได้สบาย ก็ นั่งสบายแบบหิ้วก็มีนะคะ แบบหิ้วแล้วก็แบบสะพายนะคะ แบบหิ้วแล้วก็แบบสะพายเวลานั่งรถไปไหนๆนะคะ
จำไม่ได้
น่ารัก ดูมีกระเป๋าด้วย มีหมวกน้องหมาน้องแมวเยอะแยะเลย มีหมวกน้องมีมีกระเป๋าหลุยด้วย <chuckles> มีทุกแบรนด์นะคะ ก็มีแบบมีแบบมีแบบหมวกสานๆด้วยน่ารักมากเลยไปใส่ให้น้องหมาน้องแมวเป็น prop ถ่ายรูปนะคะ เก๋ๆนะคะ สวยมากเลย ของเยอะมากมายก่ายกองนะคะ ก็รีบๆมากันนะคะ จะได้ของในราคาถูก อันนี้ของเล่นน้องแมว นี่ของเล่นน้องแมวเยอะมากเลย ถูกด้วย อ่าไปต่อ อันนี้ก็จะเป็นอาหารน้องแมวเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นของญี่ปุ่นเนาะ เยอะมากมายเลย ก็อันนี้ อันนี้บูธโอมี อันนี้แมวเราก็กิน มีโอโอมี นี่ เราต้องซื้ออันนี้ ซีซ่า ซีซ่า มีโปรโมชั่นไหมซีซ่าเนี่ย
ซีซ่ามีค่ะโปรโมชั่นนะคะหกค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท ถ้าซื้อครบสิบสองบาทค่ะแถมหมอนผ้าห่มด้านโน้น ซื้อครบยี่สิบสี่ถาดแถมหมอนรองคอค่ะ
อ๋อ โอเค โอเค
ค่ะ
โอเค งั้น งั้นให้เลือกตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ลูกค้าเลือกเลยหยิบได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูเอาตะกร้าให้
โอเค ขอตะกร้าเลย
ขอตะกร้าให้ลูกค้าหน่อยจ้า
อ๋อ อาหารน้องแมวก็มีตรงนี้ โอ้ ตรงนี้อันนี้บูธใหญ่เลย
ตะกร้าค่ะ
อร่อยของกาฟิลที่นั่น
ก็กาฟิลกาฟิลชอบกินรสไอ้นี้ค่ะ รสไอ้นี้ นี่ค่ะรสนี้ อันนี้คือรสเนี่ย
นุ่ม
หยิบไปเลยเนาะ เดี๋ยวเราหยิบก่อน เอาทั้ง เอาทั้งนี้เลยได้ไหม อันนี้ขอสองอันได้ไหม โอเค แล้วก็ มีรสนี้ด้วย นี่ นี่กาฟิลกิน
ของผมไหมคะ
ไม่ครบค่ะ
ไม่ครบมีเป็นถาดหนึ่ง
เอาข้างล่างเติมอีกค่ะ
เอามาสองเลยค่ะพี่ เอามาเลย
ไก่แล้วค่ะ
ได้กี่ถาดแล้วได้ของแถมอะไรบ้าง
ยี่สิบสี่ถาดได้หมอนรองคอค่ะ เดี๋ยวหนูหาอีกถาดหนึ่งให้ไก่แล้วค่ะ นี่
แถมแถมแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหมอนรองคอ
อืมหมอนรองคอหมาหรือแมว
หมาค่ะ
<laughs> หมารองคอคน <laughs> ก็ทีนี้ทำไงคะไป
ชำระเงินด้านในค่ะ
โอเค
ลดลูกค้าไหมคะ
จ่ายเงินเลย ทำไม น่ารักมากเลยเออหนูน่ารักมากเลยนะ ก็วันนี้เราก็ พามาเดินจนทั่วแล้ว อันนี้ก็เป็นโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนะคะ เขาก็มาออกบูธเพราะว่า โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อนี่ก็เราก็เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้ว ก็มีคุณหมอมีคุณหมอมานะคะ เราก็เป็นลูกค้าประจำของโรงพยาบาลนี้อยู่แล้ว ตรงนี้เป็นสถานีขับถ่าย เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ก็ใคร โอ้ ตาเอ๋ ว้ายขอถ่ายหน่อยว้ายน่ารัก เนี่ยค่ะก็จะมีน้องหมาแบบพันธุ์หลายๆหลายๆสายพันธุ์นะคะก็แบบทักทายกันน่ารักมากๆน่ารักมากๆฮัลโหล ฮัลโหลหล่อที่สุด โอ้ นี่ค่ะ ก็ มีทุกอย่างมีทุกอย่างจริงๆนะคะในงานนี้มีทุกอย่างจริงๆเดินไปก็มีความสุขไปนี่เดี๋ยวขอไปแอบดูเสื้อ Chanel ชุดนี้ทั้งชุดเลย Chanel ค่ะออกจากช็อปมาเลยนะคะ ค่ะ ก็ใกล้คริสต์มาสแล้วนะคะชุดน้องก็จะมีพวก ชุดคริสต์มาสเยอะแยะเลยแล้วแต่เราเลือกเลยนะคะ นี่ กุชชี่ <laughs> กุชชี่ก็มา โอ้บูธนี้จะมี คนนิยมมากมายนะคะส่วนมากจะเป็นน้องๆวัยรุ่นนะคะก็เป็นจะเป็นเสื้อผ้าแบบ เสื้อผ้าแบบเก๋ๆนะคะเนี่ยชื่อร้านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเสื้อผ้าเก๋ๆเยอะมากนะคะ พวกอ c เซสซอรี่นะคะก็ชุดไทยก็มาค่ะ ชุดไทยก็มา ร้านนี้เราไม่สามารถจะเข้าไปได้เพราะว่าคนเยอะมากเพราะเสื้อผ้าสวยมากร้านนี้ ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าแบรนด์นะคะ เนี่ยค่ะจะเป็นเสื้อผ้าแบรนด์ต่างๆ ยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวเราไปต่อ วันนี้จะเดินให้ทั่วเลย ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เป็นบูธอะไรอ่ะ อ๋อ นี่เราต้องไปตรงนี้ก่อนเนาะ หมุนวงล้อรับรับของรางวัลเหรอ หมุนเลย หมุนมั่ง เขาบอกว่าจะมีของรางวัลให้ ดูซิว่าจะได้อะไรอ้าว
เลี้ยงหมาหรือเลี้ยงแมวคะ
เลี้ยงหมาค่ะ
เป็นโอบีอะค่ะ
เอาสองอันได้ไหม มีทั้งหมาทั้งแมวเลยอ่ะ มีของรางวัลแจกด้วย บูธนี้เขาเขาจะทำอะไรนะบูธนี้บูธนี้คือ
เป็นโรงพยาบาลสัตว์ค่ะ
อ๋อ บูธนี้คือโรงพยาบาลสัตว์นี้
หมาเล็กหมาใหญ่คะ
หมาเล็กค่ะ เย
อันนี้เป็นเม็ดน้ำหอม
้ เอ่อค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้ เราได้แล้ว <laughs> เราได้แล้ว เราได้แล้ว เรามีตะกร้าใส่ <laughs> ขอบ
รับกระเป๋าผ้าได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปต่อ บูธนี้ก็จะมีของ โอ้โห ก็จะเป็นที่นอนน้องหมาน้องแมวนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าน่ารักน่ารัก เสื้อก็จะเป็นแบบผ้าบางๆนะคะ ไม่หนามาก อันนี้แบบว่าเหมาะสำหรับหน้าร้อนบ้านเรานะคะ ไปต่อ ว้าย ของเราหล่น ต่อ พี่ต่อเก็บให้หน่อย เขาให้มาสองอันนะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นบ้านน้องหมา เอ้ย บ้านน้องแมว เอาไว้ข่วน เพราะว่าแมวก็จะชอบผ้าแบบนี้ เห็นไม่ได้ต้องข่วนนะคะ เนี่ยค่ะ ของเล่น เยอะแยะเลย อันนี้ก็จะเป็นที่กินน้ำของน้องแมว อืม ไปต่อ ไปต่อค่ะ เข้าซอยนี้ ก็คนก็จะเยอะพอสมควรนะคะ ต้องรักษาระยะห่างกันไว้สักนิดนึง ก็คือในงานก็จะมีพวก accessory ของน้องหมาน้องแมวนะคะ ก็แล้วแต่จะเลือกเอาราคาไหน มีราคาตั้งแต่ มีราคาตั้งแต่ถูกถึงแพงเลยนะคะ แล้วแต่ตามฐานะของพวกเราเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พวกเชือกมีแบบถูกแบบแพงมีหมด ปลอกคอสวยๆ นี่ปลอกคอสวยมาก ปลอกคอสวยมาก ลายเก๋ๆนะคะ ว้าว สวยมากเลย สวยทุกลายเลยอ่ะ สวยทุกลายเลยอ่ะ อันนี้ของ อันนี้ก็จะเป็นแบบน้องหมาที่ตัวใหญ่หน่อย แล้วแต่เราเลือกนะคะ สีสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ โอ้ สวยหมดเลย ขอถ่ายหน่อย <chuckles> ขอถ่ายหน่อย
ได้เลยค่ะ
อืม แล้วแต่เลือกเลยนะคะ นี่ เก๋ๆ น้องเป็นผู้ชายก็จะมีสีน้ำเงินนะคะ โห สวยมากเลย แบบเท่ๆเยอะ ไปต่อ อะไรนะคะ
อันนี้ราคาพิเศษในงานเลยนะครับ ซื้อสี่แถมหนึ่งนะครับ
ใช่ นี่น้องแมวเรากินยี่ห้อนี้
ครับผม
มีอะไรพิเศษบ้างคะเนี่ย
ก็มีซื้อสี่แถมหนึ่งครับ แล้วราคาซองละยี่สิบบาท ตกแล้วเหลือสิบหกบาทครับ
อืม น่าสนใจ
ครับผม มีสี่รสชาตินะครับ
มีสี่รสชาติเราซื้อเลยได้ไหม เราซื้อเลยนะ เราซื้อเลย ของ
มีสี่รสชาตินะคะ
ของ ของเราเนี่ยก็จะกิน
ผสมได้เลยครับ
เอาผสมได้ไหมอ่ะ
ได้ครับผมผสมได้เลยครับ
ได้ค่ะผสมได้เลยผสมรสชาติได้เลย
อ่าอ่าอ่าเอาผสมได้
แต่ตัวถ้าตัวนี้ก็จะขายดีที่สุดตอนนี้ครับมาคุโระเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เอา เอา เอาขายยังไงนะ เป็น เป็น
เป็น
เป็นซองค่ะ
กล่องเนาะ
ซองละยี่สิบบาท ซื้อสี่ซองฟรีหนึ่งซอง
ครับ
สี่หนึ่ง
ต้มรสละห้าซองครับแม่
อ่า พ่อเอาเลย
รสละห้าซองนะครับ
เอา
ได้ครับผม
ด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังของงานเขาจะมีงานประกวดน้องหมาหรือเปล่าเดี๋ยวขอเข้าไปดูซิ น่าจะใช่ประกวดน้องหมา
โอเคน้องแอนดี้นะคะก็พยายามคุณแม่มากเลยคุณแม่มากเลยนะคะเดี๋ยวรอก่อนนะคะเดี๋ยวรอสรุปให้ในเรื่องของเวลาค่ะมาต่อที่น้องถอยค่ะเชิญค่ะน้องถอยค่ะถ้าคุณพ่อเป็นผู้ยกมือนะคะ ไปค่ะเริ่มค่ะ ค่ะค่ะเข้า เป็นผสมนะคะ
นี่ค่ะคนน้องรักหมารักแมวเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกอย่างเราก็ทนได้เพราะน้องๆ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็พามาชบาพามาดูก็รอบๆงานแล้วนะคะ ก็น่าจะทั่วหมดแล้ว ก็ ก็จะมีทุกอย่างให้เลือกสรรเฉพาะของน้องหมาน้องแมวนะคะ มีแชมพูนะคะ มีบูธแชมพูอาหาร มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เย็นนี้ ก็ วันนี้ก็ พามาดูจนครบแล้วนะคะ คนเยอะมาก
หรอ
ห้องของเราใช้ไม่ได้ใช่ไหม
แก้คันเห็บหมัดขนร่วงผิวหนังชรา
นี่ก็จะเป็นอะไร
ลองดมกลิ่นดูได้เลยนะครับ
แก้ปัญหาเห็บหมัด แก้ปัญหาฟันขนร่วงที่เรื้อนเปียกแห้ง โอ้ มีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ก็อันนี้เป็นอาหารของพ่อแม่น้องหมาน้องแมวนะคะ ใครหิวก็สามารถซื้อน้ำซื้ออะไรทานตรงนี้ได้นะคะ ก็วันนี้ชบาก็จะจบ ตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็คิดว่าพาเดินจนทั่วแล้ว ใครที่ รักน้องหมาน้องแมวก็รีบๆมานะคะ งานก็จะมีถึง เอ๊ะ งานจะมี งานมีถึงวันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบแปด
งานมีถึงวันที่ยี่สิบแปดเท่านั้นเองนะคะ ก็มีงาน งานจะมีแค่สามวันเนาะ งานมีแค่สามวันนะคะ เพื่อลดการ อ่า เพื่อลดการที่จะได้อยู่ อยู่คนกับคนเยอะๆนะคะ เออ ขออีกนิดนึง
หาบ้าน
ตรงนี้ก็จะเป็นน้องหมาหาบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีกฎเกณฑ์เยอะมากนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เขาจะรับเฉพาะที่คนที่พร้อมรับน้องไปเลี้ยงเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ ร้านนี้ก็จะมีร้านเสื้อผ้า ร้านเสื้อผ้าน้องหมาหวานๆแบบหวานๆ โอ้ ร้านนี้แบบ ร้านนี้ดีมากเลย มีแบบหวานๆมากเลย ทุกอย่างเลย ของน้องหมาน้องแมวนะคะ เนี่ยร้านนี้ก็จะเป็นอะไรน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งมากเลยนะคะ สีชมพูสีฟ้านะคะ ลายสก๊อตนะคะ เก๋ไก๋มากเลย
แล้วเราก็ได้ถูกกว่านี้เหรอพี่
เนี่ยค่ะ มันถูกใจคนรักน้องหมาน้องแมวมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ชบาก็จะลากันไปตรงนี้นะคะ ก็ปีนี้ก็งานเขามีแค่สามวันนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ใครอยากมาซื้อของถูกนะคะ แล้วก็อยากพาน้องหมามาโชว์ก็รีบๆพามาเลยนะคะ งานจะหมดวันที่ยี่สิบแปดเท่านั้นนะคะ วันนี้ชบาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ